ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับทอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยความยินดียิ่งค่ะ โรงเรียนวัดร่องแซงกุลไพศาลวิทยา อยู่ในสหวิทยาศึกษารพีพัฒน์ ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง มีพื้นที่จำนวน ห้า ไร่ หนึ่ง งาน หกสิบเอ็ด ตารางวา ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยสิบแปด หมู่ที่ สอง ตำบลหนองปลาหมอ อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี บริหารงานโดย นายคมสันแจ้งมรคา ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดร่องแซงกุลไพศาลวิทยา เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน แบ่งเป็นระดับประถมวัย หกสิบสี่ คน และระดับประถมศึกษา สองร้อยสิบสาม คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น สิบเจ็ด คนค่ะ โรงเรียนวัดร่องแซงกุลไพศาลวิทยา ได้ดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ได้มีการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการ ดังนี้ มาตรการที่ หนึ่ง ด้านการป้องกัน หนึ่งจุดหนึ่ง สถานศึกษาดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยโรงเรียนวัดร่องแซงกุลไพศาลวิทยา ได้ดำเนินการขับเคลื่อนกลยุทธ์ทั้ง สี่ ด้านของห้องเรียนสีขาว มีกลไกการขับเคลื่อนในรูปแบบการจัดการองค์กรภายในห้องเรียน ประกอบด้วย โครงสร้างของนักเรียนแกนนำ แบ่งออกเป็น สี่ ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน และฝ่ายกิจกรรม หนึ่งจุดสอง สถานศึกษาจัดทำประกาศและมอบรางวัลหรือเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น โรงเรียนวัดร่องแซงกุลไพศาลวิทยา มีจำนวนห้องเรียนทั้งหมด สิบสี่ ห้องเรียน ได้ดำเนินการตามหลักเกณฑ์ของห้องเรียนสีขาวชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก จำนวน หก ห้องเรียน มีผลการประเมินดีเด่นทั้ง หก ห้องเรียน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ได้ประกาศผลการดำเนินงานห้องเรียนสีขาว และมอบเกียรติบัตรหน้าเสาธงทุกเดือนตลอดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ หนึ่งจุดสาม สถานศึกษามีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เจ็ด มาตรการ หนึ่งจุดสี่ สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท โรงเรียนวัดร่องแซงกุลไพศาลวิทยา ได้จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ดังนี้ กิจกรรมลูกเสือต้านยาเสพติด กิจกรรมกีฬาต้านยาเสพติด กิจกรรมอบรมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมวันสำคัญต่างๆทางพระพุทธศาสนา กิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมให้ความรู้ในการป้องกันตนเองจากการใช้ยาเสพติดเป็นต้นค่ะ มาตรฐานที่สอง มาตรการด้านการค้นหา สองจุดหนึ่ง สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล โรงเรียนวัดร่องแซงกุลไพศาลวิทยา มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน และมีข้อมูลนักเรียนรายบุคคลทั้งในภาคเรียนที่หนึ่งและภาคเรียนที่สอง สองจุดสอง สถานศึกษามีการคัดกรองจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ และกลุ่มค้า โรงเรียนวัดร่องแซงกุลไพศาลวิทยา ได้ดำเนินการสำรวจข้อมูลนักเรียนด้านยาเสพติด และมีการสุ่มตรวจปัสสาวะของนักเรียนกลุ่มเสี่ยง โดยขอความร่วมมือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ผลการสุ่มตรวจปัสสาวะของนักเรียน เพื่อตรวจหาสารหรือยาเสพติดในนักเรียน พบว่านักเรียนปลอดสารหรือยาเสพติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สองจุดสาม สถานศึกษามีการรายงานสำรวจสภาพการใช้สารเสพติดในระบบดูแลและติดตามการใช้สารเสพติดในสถานศึกษา โรงเรียนวัดร่องแซงกุลไพศาลวิทยา ได้มีการรายงานระบบดูแลและติดตามการใช้สารเสพติดในสถานศึกษาภาคเรียนละหนึ่งครั้ง มาตรการที่สาม ด้านการรักษา สามจุดหนึ่ง สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยงานต้นสังกัดกระทรวงสาธารณสุขหรือหน่วยงานอื่น โรงเรียนวัดร่องแซงกุลไพศาลวิทยา ได้ประกาศนโยบายการบำบัดรักษา มีเครือข่ายในการบำบัดรักษาส่งต่อ โดยประสานขอความช่วยเหลือไปยังโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองปลาหมอ เพื่อทำการให้คำปรึกษาในการบำบัดรักษาค่ะ สามจุดสอง สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์ โรงเรียนวัดร่องแซงกุลไพศาลวิทยา ได้จัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ เป็นห้องให้คำปรึกษาเกี่ยวกับพฤติกรรมต่างๆของนักเรียน เพื่อให้คำปรึกษาและช่วยเหลือนักเรียน มาตรการที่สี่ ด้านการเฝ้าระวัง สี่จุดหนึ่ง สถานศึกษามีตู้แดงเสมารักษ์ หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการรับเรื่องร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติดการสูบบุหรี่ โรงเรียนวัดร่องแซงกุลไพศาลวิทยา ได้จัดทำตู้เสมารักษ์ จดหมายเสมารักษ์ เพื่อให้เข้าถึงและส่งต่อข้อมูลอย่างรวดเร็ว สี่จุดสอง สถานศึกษาดำเนินการจัดตั้งชมรมหรือชุมนุมเสมารักษ์ ป้องกันปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่หรือบุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท โรงเรียนวัดร่องแซงกุลไพศาลวิทยา ได้จัดตั้งชุมนุมเสมารักษ์ มีการรับสมัครนักเรียนดำเนินกิจกรรม บันทึกการจัดกิจกรรม และการสรุปผลการจัดกิจกรรม มาตรฐานที่ ห้า ด้านการบริหารจัดการ ห้าจุดหนึ่ง สถานศึกษามีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนวัดร่องแซงกุลไพศาลวิทยา มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน สาม ระดับ ได้แก่ คณะกรรมการอำนวยการ คณะกรรมการดำเนินงาน และคณะทีมทำงานห้องเรียนสีขาว ห้าจุดสอง สถานศึกษามีคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนวัดร่องแซงกุลไพศาลวิทยา มีห้องปฏิบัติงาน และมีการแต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบ ห้าจุดสาม สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่าย โรงเรียนวัดร่องแซงกุลไพศาลวิทยา ได้จัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่าย ได้แก่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองปลาหมอ สถานีตำรวจภูธรหนองแค ผู้ปกครองนักเรียน องค์การบริหารส่วนตำบลหนองปลาหมอ และโรงเรียนวัดหนองปลาหมอ ห้าจุดสี่ สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ เอ็ม โอ ยู โรงเรียนวัดร่องแซงกุลไพศาลวิทยา ได้ดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ เอ็ม โอ ยู ดังนี้ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองปลาหมอ มาให้ความรู้นักเรียนเกี่ยวกับวิธีการดูแลรักษาสุขภาพของตนเอง เจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรหนองแค มาให้ความรู้นักเรียนเกี่ยวกับเรื่องสารเสพติด และวิธีการตรวจหาสารเสพติดในร่างกาย ตัวแทนผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนวัดร่องแซงกุลไพศาลวิทยา ร่วมประชุมเพื่อวางแผนและป้องกันการใช้สารเสพติดในโรงเรียน องค์การบริหารส่วนตำบลหนองปลาหมอ มาให้ความรู้เรื่องสารเสพติดชนิดต่างๆ และร่วมกันรณรงค์ตามโครงการร่วมมือร่วมใจต้านภัยยาเสพติด ห้าจุดห้า สถานศึกษามีการกำกับติดตามประเมินผลและรายงานผลการดำเนินงาน โรงเรียนวัดร่องแซงกุลไพศาลวิทยา ได้ดำเนินกิจกรรมป้องกันยาเสพติดในห้องเรียน โดยคณะครูและบุคลากรทุกท่าน ร่วมกันวางแผนการดำเนินงาน มีการสรุปผลการประเมินโครงการห้องเรียนสีขาว และบันทึกรายงานผลการปฏิบัติงานห้องเรียนสีขาว นวัตกรรมหรือผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนวัดร่องแซงกุลไพศาลวิทยา ชื่อผลงาน สร้างเยาวชนดี สังคมสีขาว ด้วยทีมสภานักเรียน โรงเรียนวัดร่องแซงกุลไพศาลวิทยา ได้กำหนดแนวทางในการสร้างภูมิคุ้มกัน และป้องกันปัญหายาเสพติด พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ และอุบัติภัย อีกทั้งการดำเนินงานในกิจกรรมดำเนินงานหลัก สาม ประการคือ หนึ่ง การสร้างภูมิคุ้มกันในสถานศึกษา สอง การจัดกิจกรรมป้องกันและเฝ้าระวังในสถานศึกษา สาม การแก้ไขปัญหา โดยกำหนดภารกิจงานไว้ชัดเจนในแผนปฏิบัติการประจำปีของโรงเรียน โดยนำวัดร่องแซง Student Council Model มาปรับใช้ในการดำเนินงานภายใต้กรอบแนวคิดวงจรเดมมิง พี ดี ซี เอ ดังนี้ W คือ Wisdom Performance การปฏิบัติงานด้วยความฉลาดโดยใช้โครงการเป็นฐาน R คือ Responsibility ความรับผิดชอบในการสร้างสรรค์ภาระงาน S คือ Structural Sequence Education ความต่อเนื่องด้วยระบบโครงสร้างทางการศึกษา C คือ Center of Student Council ศูนย์ประสานงานสภานักเรียนวัดร่องแซง โดยมีทีมสภานักเรียนได้นำทำกิจกรรมต่างๆ มาเสริมสร้างความตระหนักและจิตสำนึกในการป้องกันปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา สิบ กิจกรรมดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมศิษย์ไหว้ครูน้องไหว้พี่ทำดีทุกวัน นักเรียนทำกิจกรรมหน้าเสาธงทุกเช้า โดยให้น้องไหว้พี่ พี่รับไหว้น้อง และนักเรียนทุกคนไหว้ครูพร้อมกัน สอง กิจกรรมร่องแซงแสนสะอาด จัดทำป้ายแบ่งเขตรับผิดชอบของแต่ละชั้น จากนั้นตรวจให้คะแนนในห้องเรียนทุกเช้า รายงานความสะอาดประจำวันหน้าเสาธง พร้อมสรุปคะแนนทุกสิ้นเดือน สาม กิจกรรมเพื่อเพื่อนสภานักเรียน เป็นกิจกรรมที่ได้รับมอบหมายให้คณะกรรมการสภานักเรียน และนักเรียนแกนนำฝ่ายกิจกรรมของกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ได้มีส่วนร่วม มีบทบาทในการจัดกิจกรรม ประชุมวางแผนการทำงาน สี่ กิจกรรมเสียงตามสายหลากหลายนักอ่าน คณะกรรมการสภานักเรียนฝ่ายประชาสัมพันธ์ และนักเรียนแกนนำฝ่ายการเรียนของกิจกรรมห้องเรียนสีขาว จะเป็นผู้คัดเลือกนักอ่าน เพื่อนำมาอ่านข่าวประชาสัมพันธ์จัดเสียงตามสาย เป็นกิจกรรมที่ให้ผู้เรียนรู้จักการทำงานร่วมกัน ห้า กิจกรรมธรรมะ ห้า นาที นักเรียนนั่งสมาธิก่อนเรียน นั่งสมาธิก่อนทำกิจกรรมต่างๆที่โรงเรียนจัดขึ้น หก กิจกรรมหนูน้อยนักออม เป็นกิจกรรมที่ปฏิบัติตามนโยบายของโรงเรียนคือเงินออม นักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงประถมศึกษาปีที่หก เจ็ด กิจกรรม English Today เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมและพัฒนาความรู้ด้านภาษา โดยเน้นภาษาอังกฤษ มีการนำเสนอให้นักเรียนในโรงเรียนได้นำเสนอกิจกรรมต่อนักเรียนสัปดาห์ละหนึ่งวัน แปด กิจกรรมภาษาถิ่นภาษาไทยก้าวไกลสู่อาเซียน ฝ่ายวิชาการสภานักเรียนหรือฝ่ายการเรียนของโครงการห้องเรียนสีขาว พูดให้ความรู้หน้าเสาธงประกอบด้วย ภาษาไทย ลาว และภาษาอังกฤษ เก้า กิจกรรมสภาพี่สู่สภาน้อง เป็นกิจกรรมที่มีการใช้ประสบการณ์ทำงาน การอยู่ร่วมกันอย่างเป็นหมู่คณะ ฝึกการเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี สิบ กิจกรรมการเลือกตั้งสภานักเรียน เป็นการจัดการเลือกตั้งสภานักเรียน โดยยึดหลักประชาธิปไตย เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีความเลื่อมใสในระบอบประชาธิปไตย จากการดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ของโรงเรียนวัดร่องแซงกุลไพศาลวิทยา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งได้รับการส่งเสริมสนับสนุนและให้ความร่วมมือจากฝ่ายต่างๆอย่างมากมาย ทั้งผู้บริหาร คณะครู นักเรียน ชุมชน ภาครัฐ และเอกชน ทำให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในระบอบประชาธิปไตย และนักเรียนทุกคนปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีจิตสำนึกที่ดี ประพฤติตนได้เหมาะสมตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ กล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ มีภาวะผู้นำผู้ตามที่ดี และมีความสามัคคีในหมู่คณะ มีภูมิคุ้มกันจากยาเสพติด ส่งผลให้โรงเรียนวัดร่องแซงกุลไพศาลวิทยา ได้รับรางวัลเกียรติบัตรและโล่รางวัล ซึ่งเป็นผลงานที่ภาคภูมิใจของสภานักเรียนและโรงเรียนดังต่อไปนี้ เกียรติบัตรโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ สาม ดาว ผ่านการประเมินการพัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วยสมายโมเดลระดับดีเยี่ยม รางวัลผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ ด้านบริหารจัดการ โอเบก อวอร์ด ครั้งที่ สิบหก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับภาคกลางและภาคตะวันออก รางวัลผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยมระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ ด้านบริหารจัดการ โอเบก อวอร์ด ครั้งที่ สิบหก ประจำปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลเสมา ปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการโรงเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ไอ ที เอ ออนไลน์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้บริหารและคณะครู เป็นผู้วิจัยและพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัล ไอ คิว เอ Award ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับดีเด่น ผลการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด